คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ กลับมาเจอกันทางช่องราวรรณ์ฟันหวยค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดก็มีแนวทางดีๆเลขเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ หนูน้อยบอกเลขยายเนาะค่ะ งวดก่อนบอก57ค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นก็บอกอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาตามต่อค่ะพี่น้องเพื่อมีตัวเลขที่พ่อแม่พี่น้องมักชอบเนาะค่ะก็เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 ตุลา 2563 ค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เขามาใหม่แอดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งเพิ่นได้โพสต์อยู่ที่กลุ่มค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ยายถามเขาแต่ไม่ใช่ภาพนี้ ภาพนี้นางปวดหัวเลยเอาลูกแก้วใส่หัว นางบอก 86 89 889 แต่เอา 89 เยอะๆ นางบอก งวดที่แล้ว 557 57 แต่ยายไม่ตัดนี่เรื่องจริงเด้อนางบอกยายเมื่อกี้ คุณยายเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะค่ะว่าหลานบอกงวดก่อน557กับ57แต่ยายบ่ได้ตัดซื้อเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้หลานเพิ่นก็บอกมาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขที่หลานเพิ่นบอกนี่ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะค่ะพี่น้อง 86 89 889 แต่ให้เอา 89 เยอะๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตัวเลขเต็มๆเนาะค่ะที่หลานบอกเนาะค่ะ 86 89 แต่ว่า 89 ให้เอาเยอะๆค่ะพี่น้องนี่น้องสมายบอกให้เอาเยอะๆ 89 ให้เอาเยอะๆค่ะพ่อแม่พี่น้องมักชอบก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแคปไว้เป็นแนวทางค่ะ ตัวเลขอาจจะหลายตัวที่แอดเอาลงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เอาตัวที่มักก็แล้วกันค่ะ เพราะว่ากลัวหวยสิออกก็บ่รู้ว่าตัวใดสิมาแน่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพจยายแลค่ะที่แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้เป็นแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ